มันจบความที่อะไร
ติดลิขสิทธิ์
ถ้าคือแบบ
ก็ถ้าเกิดว่ามีเสียงคนอื่นเข้าคลิปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะ ญาติผมมาเยี่ยมไม่ใช่ญาติพี่เออพี่ผมมาเยี่ยม
เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไรใดๆก็คือแบบ ก็ได้
โอ้โหเริ่มมาผมขี่ทุงเลย
อืม
ซึ่งแบบนี้ก็จะ แนวรูปนรกอะ
ไม่ต้องมีเรื่อง
<laughs> แบบแนวรูปนรก เดี๋ยวผมไปฝึกก่อนนะ
แต่แบบความรู้สึก
เฮ้ย ยายแก่เทอร์โบ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ฝึกไปฝึกไปตุงตุงของเราต้องเขาแก้ว
อืม
นี่คือแค่กูจะปลดล็อกไอ้เครื่องที่สองนี่กูต้อง rebirth ห้า ห้ารอบเลยนะพี่ แล้ว rebirth เท่าไหร่นะ โอเค
อืม
ฝึกแค่ได้สักร้อยหนึ่งแล้วกันนะ
ก็เนาะ
ไม่ต้องลงไม่ต้องร้อยมันหรอกไป
ดีที่สุดใน
เอา
สวยที่สุด
ฝึก
สากลโลก
โลก
ฝึกให้มันได้เยอะๆ
ที่สำคัญที่สุดแบบนี้ที่
โอเค
พระเจ้าช่วย
เพราะว่า
นี่กูป่วยหรือเปล่าวะเนี่ยอ๋อ
เหมือนแบบ
ทำไมทุกคนเห็นไหมมันหน้าคล้ายๆคล้ายๆกันนะโอเป็นคนขี่อุรังอุตีนี่ด้วย ไม่ใช่สิมันคือโอดินดินดินดุน ไอ้เฮ
แบบอืม
ออโต้รัน
ไม่ฟัง
เลยพุ่ง พุ่งสู่เหนือขีดจำกัดไปเลยเจ้าตุงตุงของฉัน ไปเลยตุงตุงเราเราใกล้ถึงแล้วมาถึงจุดหมายแรกเออ โอ้โห
ไม่มี
ได้วินมาต่ำเตี้ยและขีดดินมากอะ
ไม่มีเรื่อง
โบเบ้เลยใช่ไหมอืม
อืม ไม่มีเรื่องเลยแต่ว่าสิ่งดีก็คือการ เริ่มเนี่ยการอยู่ดีกินดีความสบาย มันมีเรื่องความสบายอยู่ อันเนี้ยยังไงเราเป็นหัวข้ออยู่นะ เออเราเป็นหัวข้อ แต่ว่า ให้ความมีสมัยคือการสบายอยู่นิ่งๆเฉยๆไม่มีอะไร
ผมโคตรช้าเลยทุกคน
เพราะว่ามันคือการอยู่ด้วยตัวของความธรรมชาติ เอออยู่นิ่งๆ
ใช่
โอ้โหตรงตรง
ไม่มีจับเลย
อืมคือคือไม่มีอะไรเลย
อืม
ขาดออกการออกกำลังกายมาก
เฉยๆเลยอ่ะ
แต่สบายนะไม่ทุกข์
โอ้ผมขอหยุดก่อนแล้วกัน
มันไม่มีความทุกข์เลย นะ
คือมันไม่ได้ลำบากที่เลย่
ใช
ผมขอ
ปากกัดตีนถีบอันนั้นนะพวกหนูจะเรียกว่ามันสบาย
ซูมหน่อย
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่อาจารย์เริ่มปากกัดตีนถีบเมื่อไหร่นั่นแหละ
มันไม่มีเรื่องทุกข์ นะคะแต่เรื่องของน้องน้องกันอ่ะเดี๋ยวจะนำประสบความสำเร็จอะไรที่ชื่นใจ
อื
อืม
ม
โอเคมา
ก็ได้ไปเดินโลชั่นหรือว่าไปมีอะไรตรงที่น่าจะไป
ฟรีเบิร์ด
หรือว่ามีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ้อมีใจของเรา
อืม
แล้วก็
ไปรถลงมาโอ้โห
เพราะว่า หลวงพ่อหรือว่าผู้ใหญ่เพศชาย จะเป็นคนคอยกำกับอยู่เบื้องหลังเรา จะคอยแนะนำคอยบอกคอยชี้ทางบอก
สปิน สปินเหรอ
ได้ แต่ว่าไม่ได้คือการ
ไหนคือสปินวะ
มันคือมันเลยมันคือการนิ่งไปเลย
เดี๋ยวผมเดินหาก่อนนะ
หรือว่าการปฏิบัติ
สปินอยู่ไหน
ก็ได้การอยู่นิ่ง
เลยหมุนวงล้อที่มันได้ฟิโก้
การอยู่บ้านการอยู่แบบ
อ๋อ อันนี้
มันอยู่นิ่ง
แม่งยี่สิบนาที
คือแบบทุกอย่าง
ฟาร์มต่อ
เลยทุกอย่างเลย
ใช่
นิ่งมากเหมือนเหมือนแบบเหมือนต้นไม้ใบไม้คือไม่มีลมมาเลยคือแบบนิ่ง
มันนิ่ง ใช่
งั้นผมก็ขอตัดไปตอนที่
เลย
เป็นว่า
พลังผมเริ่มเยอะเลยแล้วกันนะครับ มาใกล้จะสองร้อยแล้ว ใกล้สองร้อยแล้ว สองร้อยไหม
ทำได้
สองร้อยยัง
ทำได้เลย ถ้าอยากทำทำได้เลยประสบความสำเร็จ
มาแล้ว
จะมีลูกค้าประจำอยู่
เอากดผิด
มีลูกค้าที่รอที่จะซื้ออยู่ด้วยตอนนี้
อืม
ทำได้แล้วก็สามารถที่จะขยายให้มันใหญ่โตมากขึ้น
ทำไมมันอืดแท้วะ
นะคะแต่ไม่ใช่เราน้อย
ต้อง วิ่ง
เพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนตัวอยู่เหมือนกัน
วิ่งนำไปด้วย
มันจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการคือ
โอเค คือ
เราอาจจะเจอปัญหาที่เจอเจอลูกค้ามากขึ้นนะคะ
พี่ผมเขาดูดวงกันอยู่นะ ซึ่งผมก็ช่างแม่งละ ถ่ายคลิปต่อ ไปไปใส่
อืม
เนาะทำได้นะคะ
เกียร์มา
ไม่ห่วงเลยเรื่องทำอะไร
ตุงตุงวิ่งให้เร็วดิตุงตุง ไอไก่ด้วย
เออ
ช้าเกิน
ทำได้เลยนะแล้วก็
อืม
มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วย
โอเค
เร็วๆนี้อืม
ผ่านไปสักประมาณสองเดือนนี่แหละ สองเดือน
ปลายปี
หรือปลายปีหรือว่าต้นปีช่วยได้
ฝึกต่อฝึกต่อ มาแล้วมาแล้ว
ถ้าเรา อยากจะช่วยนะ
ใกล้แล้ว
เออ
นี่แหละ
ถ้ามันคือการช่วยเหลือ
มันถูก
ตอนนี้ใกล้แล้วฮะ
อืม มันคือการช่วยนะคะ
เฮ้ยเอ้า อยู่ดีก็โยนลากคอมานี่เฉยเลย
หรือว่าถ้ามันคือเกี่ยวกับครอบครัวที่ต้องช่วยกัน
ช่างมัน
อืม
อีกหนึ่งนาทีฮะ
อืมต้องลองดูว่า
โอเค ซ้อมกันยาว
ในแต่ละเดือนจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าอยากทำได้ทำได้
ๆกดไป
แล้วก็ความสำเร็จสำเร็จนะคะ
อืม
แต่ว่ามันมันเป็นหนึ่งคนที่เราจะไม่ไม่นอนน้อยพักผ่อนน้อย
กาลารัมนันนัมเนย ดง
หนักมากเพราะว่าเริ่มแรกเราอาจจะทำตัวเอง
อืม
โกโรโบฟูโตดีโล
อ่าแล้วก็จะต้องเตรียมตัวให้ดีในการทำ
อันนี้อันนี้ชิลเลยฮะ
ให้มันสุขภาพที่ดีเพราะเรา
นั่งสบายตูดเลย
นอนไม่พอด้วยแหละ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องขายทั้งวันใช่ไหม อืม
เดี๋ยวให้ได้สักพันหนึ่งแล้วไปวิ่งแล้วกันนะฮะ
เพราะว่าข้างในมันคือการ
อืม
จัดเลย
ไม่มีอะไรกินเลย
มาละเก้าร้อยเก้าร้อย
อืมอืม
หนึ่งพันละ ไป
อืม
เอากดผิด
ลูกค้าประจำที่นั้น มีแต่ลูกค้าประจำอย่างน้อยเขาก็จะมาอุดหนุนเราอยู่ดี
ไปกันเลย อุ้ย เร็วนะเร็ว
ก็จะได้มีรายได้บ่อย
เร็วอยู่นะ ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆ ไปไป
เพราะว่า
เร็วกว่านี้
พูด
คิริโตะเร็วกว่านี้ไม่ใช่คิริโตะตรงๆเออ
อืม อืม
ตรงๆเร็วกว่านี้ตรงๆ ตรงๆไปไปไป ไปเลยตรง ตรง เร็วกว่านี้ โอ้ยไปซ้อมต่อ เอาละฮะ เมื่อกี้ผมกด rebirth มา พลังเดี๋ยวต่ำเตี้ยมากเลย โอเคทีนี้
สุขภาพน้องเต้มองว่าโอเคนะแต่ว่า
ยี่สิบวิน
บางทีเราอาจจะก้มมากเกินหรือว่าแบกรับ ยกของหนักแบกตรงนั้นตรงนี้อาจจะปวดบ่าไหล่
อืมอืม
ไหล่ช่วงหลังเนี่ย
ใช่
โอเคสุ่มมา
หมดทั้งหมดเลยนะ
ใช่ มันจะปวดแค่แค่นี้แต่ว่าถ้านวดหรือว่าประคบหรือแบบให้น้องช่วย
อืม
เขาเรียกอะไรดัดหลังให้เลยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ
โอ้ย
แล้วก็
ผิด
ไม่ได้มีอะไรนะ
ซ้อมกันแบบยาว
แต่ดวงตาเนาะ
ๆมาแล้วมาแล้วหนึ่งพันแล้วฮะแต่เราต้องการให้ได้มากกว่านี้ นะ ไปกันต่อ มาแล้วสองพันแล้ว เอ้ยไปเลยไปเลยรอบนี้แหละ
คือสบาย
สับติงแตกไปเลย
มาอีกแล้ว
ว้าว
มันคือความนิ่งความสบาย
เตรียมตัวฮะ สองหนึ่งสับติงแตก
เป็นที่เป็นโรคประจำตัว
แตงแตงแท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 ง ตีดีดีตีดีดีตีตี ตีดีดีตีดีดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเร็วก็เฮ้ยอยู่ดีมันก็แซงแซงแซงเฮ้ยเฮ้ย speed speed มาแล้วมาแล้วแต่เด้ แต่เด้ แต่ แต่เด้แต่เด้ แต่ ด้านหน้าด้านหน้า speed speed ทิ้งห่างแต่เด้ Mission Impossible Mission Impossible ครับ Mission Impossible ทิ้งห่างแล้วตอนนี้ผมทิ้งห่างเขาแล้วฮะ นี่ทิ้งห่างแล้วไปแล้วไปแล้ว ตามก็ไม่ทันแล้วดิ Mission Impossible สุดเมามันนะ
พูดได้พูดได้เขาบอกว่าเรื่องจริง
เออ speed speed เร็วกว่าเดิม speed เร็วกว่าเดิมทิ้งห่างทิ้งห่างมาไกลมากตอนนี้เรามองไม่เห็นศัตรูของเราแล้วฮะเรามองไม่เห็นไอ้หมอนั่นแล้ว เราอยู่ต่ำกว่าเราแล้วตอนนี้เราก็ต้องพัฒนาตัวเองไปให้เร็วกว่าเดิมไปไป ตีดีดีตีดี ตีดีอุ้ย ใครวะเนี่ย ตีดีดี ตีดี ตีดี
ไม่ได้ ยังไงเขาก็จะทำแบบเดิมๆที่เขาทำ
เดินเดิน เดินเดิน เดิน Mission Impossible ฮะโอ้โหผมชนะ เนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหเพื่อนเหรอเนี่ยก็คือคนเกาะหลังเหรอ เป็นผู้สนับสนุนอะไรประมาณนี้ใช่ปะ โอ้โหคนแรกเอ้ยห้าวินเอามาก่อน นี่เรามี เรามีไอ้หนุ่มตามหลัง
แต่คนมีแต่เป็นคนตัดสินใจหรือการหลุดพ้นด้วยแรงบุญแรงกุศลแรง แต่ถ้าเราเดิน มันคือความลำบาก
ฝึกแบบ
มันคือธรรมชาติมันคือความ
ไปฮะคราวนี้ เราจะฝึกกันยาวๆเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้ดูนี่สิ กำลังสี่พันแล้วผมพร้อมลุยละ ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อไปด้วยความเร็วสูง ไป เร็วๆตุ้งๆความหวังของพวกเราแบกรวมนาย ไปเลย ไปให้เร็วที่สุดตรงๆไปเลยตรง เอาเลยตรง ไปเลยเย้ ลุยกันเลยเฮ้ เราไอจริงตอนนี้ผมแทบลืมไปแล้วว่าผมถ่ายคลิปอยู่ เอ้า โอ้ แข่งจบแล้ว อยากได้การล่ำแนวน้ำแนวมันดุงดุง งั้นเดี๋ยวผมไปเลยนะ เดี๋ยวได้ยังวะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเออ ไป ลุย เนี่ย เออ เออ โอ้ยช้าแท้วะ ผมว่าผมกลับไปฝึกดีกว่าวะ ตอบ ฝึกฝึก เอ้ยเดี๋ยวไอ้หมอนั่นลงแข่งแล้วผมผมจะไปแข่งกับไอ้นี่มา มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว เตเดเด เตเดเด เตเด ทิ้งห่างมาอย่างไกลเลย งั้นต่อเป็นการต่ออันนี้ตอกย้ำชัยชนะ ว่าผมชนะกินขาดละ นี่อ้าว
ก่อน พอ
อ้าว
มหนึ่งเขาต้องบวช
อ้าว
มหนึ่งเขาต้องบวช
อ้าวคือไมเคิลแจ็คสัน ตุงตุงแจ็คสัน
ของมหนึ่ง
ทำไมมหนึ่ง
ที่พูดจะสิแจ็คสัน ตุงแจ็คสัน อ้าว
คือน้อง
อ้าว
มันจะมีการ
อ้าว
ตัวเอง เรา คุณไม่บอกเราเขาจะต้องไป
เออ นี่
เป็นคนที่สื่อสารกับเราไม่รู้เรื่อง
ไปก่อน
แต่เราไม่รู้ จะมีปัญหาเรื่องการคุย เราไม่เคย ถ้าคนเป็นเราจะเป็น แต่ว่าเราไม่ได้รู้
โอเค อูอาอูอาอูอาอา อาเอ อูอูอาอูอาอาอาเออา มาผมจะสุ่ม ได้ ลาเบ้เบ้มาหนึ่งตัว คูณสามสิบเก้าโอ้ my god อย่างเร็วเลย มาแล้ว ผมจะฝึกพลัง ให้ผมแข็งแกร่ง หมดกันกระดัม เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ ต้อง มาเร็วกว่านี้ฉันต้องการให้นายเร็ว เร็วที่สุด เร็วเร็วมากๆไปกันเลยลุยกันต่อโอ้โหเลเวลตอนนี้แปดหมื่นแล้ว และทำการย้ายมา ซ้อมตรงนี้แล้วโอ้โหพลังขั้นต่อไปต้องใช้เก้าแสน เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะแข่งเออรอบสุดท้ายเลยแล้วกันนะ ไปแล้วโอ้ย เร็ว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 อยู่เร็วอยู่ไปรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายกับพาสิบวิ ลุยกันเลย อ้าว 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 นี่ขึ้นที่ด้วยความเร็วสูงเลยนี่นี่เร็วมากเลยค่ะโอ้โห ติดท็อปสามเลยทีเดียว นี่เออใช่ฮะแล้วก็ตอนนี้เออสามเพื่อนเกยความไวป่วงตอนต่อไปใกล้จะมาแล้วทำเสร็จสักทีโอ้โหไอเวนี่ แต่คลิปเป็นยาวไปถึงสองนาที animate นานมากค่ะไอสามเพื่อนเกยเขาความไวป่วงเนี่ยอันนี้ animate นานจริงนะเว้ย อีกอันนี้คือเออผมขี้เกียจด้วยละอ่ะเอาล่ะทุกคนรู้เออใช่ทุกคน รู้ไหมถ้าถ้าเกิดว่ามีตุงๆอยู่ที่ผมจะปิดที่แบบไหนอะ